สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามา ตัดหญ้าให้น้องช้างนะคะ วันนี้มาใช้เครื่องตัดหญ้าเอานะคะ อยู่กลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ใกล้ๆกับปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ ที่นี่มีหญ้าเยอะมากนะคะ เกี่ยวเท่าไหร่ตัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ วันนี้มากับโอปอ โอปอได้หญ้าแล้วจะเต็มรถแล้วนะคะ ช้างหลายเชือกนะคะ ก็ต้อง ตุนหญ้าไว้เยอะๆนะคะ ตอนนี้พ่อควานกับแม่ควานเดินไปคนละทิศคนละทางแล้ว พี่ควานก็ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง ตัดหญ้านะคะ วันนี้ใช้เครื่องตัดเนาะไม่ต้อง เกี่ยวหญ้าไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายนะคะ ใช้เครื่องตัดมีเครื่องทุ่นแรง ถ้ามีท่านใดนะคะ อยากจะ ใช้บริการนะคะ รับจ้างตัดหญ้านะคะ บอกได้เลยนะคะ ไปตัดหญ้ารับจ้างตัดหญ้าดีกว่าไหม เครื่องตัดเราก็มีนะคะ ตอนนี้เวลาหกโมงกว่าๆนะคะ อากาศดีมากเลยช่วงช่วงเย็น ช่วงหลังหกโมงไปแล้วนะคะ อากาศดีมาก แต่ก่อนหน้านี้ อือหือ อย่าให้พูดนะคะ ร้อนมากค่ะ แดดจ้ามาก ตอนนี้เขายังชั่วขึ้นมาหน่อย ดีขึ้นนะคะ มีเห็ดด้วย มาดูเห็ด มาดูเห็ด เห็ดอะไร
ตัวตัว เฮ็ดยังไม่เกิดอยู่หัน
ไปดูเห็ด ไปดูเห็ด เห็ดอะไรเนาะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ หลอก หลอก หลอกพ่อควานกับแม่ควานโอปอไปดู <laughs> เห็ดอะไรเนาะไปดูกัน เห็ดอะไร โอ้ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไร
เห็ดตีนแห้ง
เห็ดตีนแฮด เห็ดใหญ่มาก
เข้าไปหมกไปเห็ด
เอาไปมุก
ไม่บุด
ฮะ
ไปหมกกันเนาะเนาะ
ผัดไอ้ไปต้มก่อนเทื่อนึงไปผัดก็ได้
เห็ดตีนแฮดเห็ดอะไรใหญ่
ผัดอะไรมันหอย
อืมผัดน้ำมันหอยผัดกินธรรมดา
กว่าหน้าพี่ควานอีก
ตีนเห็ด
เอาไปต้ม
กล้ากิน
เอาไปต้มก่อน ต้ม
โอ้ยขันไปให้
น้ำทิ้ง
เพิ่นมันสวรรค์เลยเหรอ
อร่อยอยู่
ปน
จากไหนก็ได้หมด
เก็บอะ
เอาไปต้มน้ำ
เอาไปแกง
ลองกินบ้าง
นึงก็ได้
ใส่หน่อไม้
คนบ่เคยเก็บเห็ดอืมเสียนเอาเก็บคนบ่เสีย
เอา เขาเขาเสี้ยนเห็ดขม
เห็ดผึ่งดอกนี่
เห็ด
มันเกิดบางไดมันเกิดตลอดแหละคน
ใหญ่ใหญ่
นี่ไงเชื้อมันไง
อืม
มันคือมีกี่กอเดียวปกติมันมีถึง
เดี๋ยว มันก็ขึ้นอยู่นี่มดมด มันขึ้นอยู่นี่ตลอดแหละถ้าเบิ่งเด้อ
วันนี้ได้กับข้าวแรงแล้ว เห็ดเห็ดเยอะมาก
อืม
ใส่ตัว
เออ
หน้าก็ใหญ่ไม่ความไม่ความอีก
หน้าเลย
มาแล้วมากับข่อยหากินมัน
อืม
ลงทะเลเขาได้เห็ดเชอรี่โอ้หอยเชอรี่
โอ้ยสุดยอดเลย
ลงทะเลยังได้หอยเชอรี่เนาะ
ตกหลุมเดือนยางหลุมน้ำเลย
วันนี้มีกับข้าวแล้วค่ะ
น้ำฝนตกมาก
เพราะเหรอ หาอีก
อันนี้อะไร
มันมีตำนั้นแหละ
มีสนิทแหละ
พอมันขึ้นได้ไม่นะมัน มันทำไม
เออเห็ดยูคาเขาว่ามันมีตรงไหน สามสามหนึ่ง
เห็ดยูคา
หากินเลยผมผุด
ป่ายูคาเหรอ
แซ่บแบบนี้ก็มากบ่
สามสามหนึ่งเขาว่า
ไม่มากหรอก
ที่รู้เป็นแล้วก็ต้มหมอเป็นจืดมาตัวที่รู้ตำหมู
สวน ไทยพัทยา
อ๋อ ส่วนไทย ทางโน้น สามสามหนึ่ง
วันนั้นไปเกี่ยวหญ้าได้เห็ดดอกเดียว
โอ้ย
เห็ดไอ้อะไรนะ
ยังไม่พออิ่ม
เห็ดเห็ดโคนเห็ดปวก
โอ้ย
คอยตัดมือนั่นเอง
เห็ดปวก
เอามาต้มจิ้มน้ำพริก
เยอะมาก
อันนี้ดอกใหญ่ ถ้าช่วงหน้าฝนนะที่ที่สวนหนูอะเยอะ
อืม
เยอะมาก วันนี้ได้อาหารเย็นแล้วนะคะ ทำอะไรกินดีนึกไม่ออกเลย เกี่ยวหญ้า
คนหมาเขาปลาไปขี่กระไดเห็ด
เกี่ยวหญ้า
คนก็มาคนทะเลเนาะ
คนบ่หมานไปเก็บเห็ดไปเหยียบตะกี้
เขาขี่ไปก่อนในยาของ
อุ้ยนี่เอก เห็ดเดือ เห็ดลิ้นจือ เห็ดลิ้นจือ
ตัดหญ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว เก็บหญ้าขึ้นรถและขนหญ้า ขนหญ้าขึ้นรถนะคะ พอได้ทานอยู่ หลายมื้อนะคะ หญ้าตรงนี้ เยอะมากนะคะ ก็ได้เปลี่ยน เปลี่ยน อาหารบ้างเนาะ ปกติก็จะกินแต่หญ้าเนเปียนะคะ หญ้าใบข้าวเนาะ ก็เปลี่ยนมากินเป็น หญ้า ใบเล็กๆแบบนี้บ้างนะคะ มันก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะ ปนปนปนกันไป ไม่รู้ว่าเรียกว่าหญ้าอะไรบ้าง เดี๋ยวขนขึ้นรถแล้วนะคะ ขนเลย ขนเลยพี่ควาน พี่ควานสู้สู้ หญ้าเยอะมาก <laughs> ไม่ควานเซลฟี่กับเห็ด
กินอยู่บ่เขามี กินอยู่บ่
ตรงนี้บรรยากาศดีน่ามาแคมปิ้งเนาะ ปิ้งย่าง ปิ้งย่างมานั่งแคมปิ้งผิงไฟก่อกองไฟอะไรอย่างนี้ น่าจะดี
ยัง ยัง บ่แล้วบ่เห็นแล้ว
มิมมิม สงสัยพี่ลุง
ไงบ่ ทางมันอยู่น้ำปลาน่ะบ่
โดนมิม ระวังนะ
โอ้ยแตนเลยนี่แม่นบ่ นิ่มบ่
รังมิม
โอ้ยคือแตกแซ่ๆ
หลบเด้อ
ทางมันอยู่ต้นนี่บ่นี่ โอ้ย เครื่องตัดก็แล่นหลุดแล้ว
รังมิมแตกออก โอ้ยตัวมันเยอะมากเลย มันจะบินมาทางนี้ไหม เดี๋ยวขนหญ้าขึ้นรถ เดี๋ยวช่วยพี่ควานขนหญ้าขึ้นรถก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นห้างเห็นเมตร